เปิดนี้มีเหตุแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะ เออซ้ำไปค่ะทุกคนสำหรับเปิดนี้นะคะ ก็เน้นเป็นต่ำนะคะ ทุกคนค่ะเนาะเออ มาของามๆเลยนะคะ เออ วิส่องมาโอ้โหวันดูคอหนึ่งสองสามเรียงเตรียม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 เลยค่ะพี่ค่ะเปิดนี้ พันเอ็ดเลือดเลือดหลูยูเรกาค่ะทุกคนค่ะลุ้นเจ๊กเพจเจ๊กเพจมาเจ๊กเพจมา รอบที่แล้วหนึ่งพันรอบนี้จ่าย สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่ที่อ่าค่ายคิงไมดาร์นะคะทุกคนค่ะเนาะก็อ่ามีหลากหลายเกมตัวให้เพื่อนๆเลือกเล่นเยอะมากเลยนะคะวันนี้ก็เลือกเป็นไฮโลภาคแรกนะคะทุกคนอุ้ยไม่ใช่ภาคแรกไฮโลไทยค่ะทุกคนค่ะไทยแจ็คพอตภาคใหม่นะคะทุกคนค่ะเนาะเรามากดดูกฎกติกาการเล่นคุณสมบัติพิเศษก็โบนัสสองเท่าเหมือนกันนะคะแล้วก็มีรางวัลพิเศษแจ็คพอตเพิ่มเข้ามาก็เป็น grand กับมินินะคะทุกคนทุนสองพันนะคะจะกำไรหรือเปล่านะคะทุกคนค่ะดูจากกราฟและสถิติการออกแล้วก็เป็นแต่ต่ำนะคะซะส่วนใหญ่นะคะทุกคนค่ะก่อนหน้านี้นะคะต่ำไหลห้าเปิดเลยแล้วก็มาตัดออกสูงนะคะทุกคนค่ะเนาะลุ้นกันนะคะว่าวันนี้จะกำไรหรือขาดทุนนะคะทุกคน อี พี ก่อนหน้านี้นะคะทุกคนค่ะมารีวิวสองอ่าเกมนะคะสองอ่าภาคแรกกับภาคหนึ่งให้เพื่อนดูนะคะ ว่าภาคไหนมันจะอ่าจ่ายดีกว่ากันเนาะเออห้องนี้นะคะขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะ ห้องที่สองค่ะทุกคนค่ะลุ้นโบนะคะลุ้นแจ็คพอตว่าจะจ่ายดีหรือเปล่านะคะสามสี่หกค่ะทุกคนค่ะเต็มเต็มหกสี่สี่ห้าหกเลิศแม่เจ็ดร้อยไปค่ะ บวกเยอะบวกมากบวกน้อยดีกว่าไม่บวกเลยนะคะ ส่วนพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอ่ะไฮโลไทยออนไลน์นะคะ by ใส่ใส่จวไว้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะย้ำที่มีโลโก้รูปใส่ใส่จวนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ช่องทางติดต่อเดี่ยวเท่านั้นนะคะ ทุกคน แอด เอส เก้าหนึ่งห้า นะคะมีแอดนำหน้าด้วยนะคะพี่ๆค่ะเนาะมาค่ะเปิดนี้หนึ่งสองสองค่ะทุกคน one two นะคะ one two two นะคะ ทุกคนแล้วก็ชวดไปค่ะทุกคนค่ะลุ้นแจ็คพอตอย่างเดียวเลยนะคะ ว่าจะจ่ายไม่จ่ายนะคะสำหรับเปิดนี้มา โอ้โห โอ้โหแม่พันจิตมาได้ไงโกนยิบรู้โอ้ยเจ๊กเพชรเข้าโคตรถี่ยิบเลยนะทุกคนพันเจ็ดเปิดนี้คุ้มจัดเลยนะคะทุกคนค่ะ ก็ได้อยู่นะได้อยู่นะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ทุกคนค่ะโอ้โหเปิดนี้ไม่ทันนะคะถ้าเรียนก็จะได้ซีเอี่ยวมาอยู่นะจ๊ะทุกคนไปค่ะไปต่อลุ้นต่อสำหรับเปิดต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะ เปิดต่อไป เปิดนี้มีเฮแน่นอนนะคะ ทุกคนค่ะ เปิดนี้มีเฮแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะเออซ้ำไปค่ะทุกคนสำหรับเปิดนี้นะคะ ก็เน้นเป็นต่ำนะคะ ทุกคนค่ะเนาะเออ มาของามๆเลยนะคะ เออ วิส่องมาโอ้โหวันดูคอหนึ่งสองสามเรียงเตรียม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 เลยค่ะพี่ค่ะเปิดนี้ พันเอ็ดเลือดเลือดหลูยูเรกาค่ะทุกคนค่ะลุ้นเจ๊กเพจเจ๊กเพจมาเจ๊กเพจมา รอบที่แล้วหนึ่งพันรอบนี้จ่ายเท่าไหร่โอ้ยห้าสิบไม่ถึงเลยนะทุกคนยี่สิบสี่มาค่ะอู้ ห้าพันแล้วนะคะทุนสองพันทุนสองพันเจอแจ็คพอตเข้าเปิดเดียวนะคะทุกคนค่ะพันเจ็ดเลยนะคะก็กำไรอ่วมเลยนะคะทุกคนโอ้ยสามสี่ห้าสามสี่ห้ามาเปิดนี้หูตายยับเลยนะคะทุกคนค่ะตายทุกเปิดตายทุกเปิดเลยนะทุกคน ไม่ไม่ใช่ตายทุกเปิดตายทุกตัวนะคะสำหรับเปิดนี้ลุ้นโบลุ้นแจ็คพอตอุ้ยส่วนใหญ่ก็จะมีแต่มินินะคะที่จ่ายนะคะแต่อย่างอื่นก็ไม่ค่อยจ่ายสักเท่าไหร่นะคะเหลือสี่พันแล้วนะทุกคนหลังจากที่บวกมาห้าพันอุ้ยถ้าเลิกเล่นตอนนั้นก็ได้กำไรสามพันเลยนะทุกคนเออ ไปค่ะเน้นสูงสังเกตดูจะไม่สุดหวานนะเพราะว่ามันเออค่อนข้างแพงนะคะทุกคนอุ้ยนั่นไงแทงสูงออกต่ำแทงต่ำออกสูงโอ้โห ลุ้นแจ็คพอตอย่างเดียวเลยนะคะนาทีนี้ตอนแรกก็เหมือนจะไม่จ่ายนะ อี พี ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยเข้าเลยนะทุกคน เออก็มาดิ ยี่สิบก็ยังดีนะคะดีกว่าไม่จ่ายเลยนะทุกคนเออ ซับเดิมเลยนะคะทุกคนทบเพิ่มไปนิดๆหน่อยๆนะคะจะสุดหวานก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าขั้นต่ำอยู่ที่อ่ะหนึ่งร้อยเลยนะคะทุกคนเออแทงไม่ทันนะคะนั่นไงสามห้าหกสามห้าหก เลื่อนเลยนะจะได้ไม่ได้เอาห้าสามกับห้าห้าสูงกับสามสูงด้วยนะคะทุกคนลุ้นแจ็คเพจเลยนะคะแจ็คเพจแจ็คเพจ รอบนี้รอบนี้ไปค่ะยี่สิบ ตอนนี้ไปที่ต่ำนะคะทุกคนพอเริ่มมาในรูปแบบสลับแล้วนะคะดำแดงดำแดง วีสี่มาโอ้โห สูงมาสังงั้นเลยนะคะทีแทงสูงไม่มาเออไม่ค่อยเข้าเลยนะคะสำหรับสี่หกนะคะทุกคนหกสี่ ถ้าอยากเล่นตามก็รีบตามมาได้เลยเนาะที่ใต้คอมเมนต์นะคะทุกคนค่ะพิกัดไว้ให้แล้วนะคะโอ้โหเรามีแกนมานะคะร้อยสามสิบสองเออนานๆทีแกนจะเข้านะคะทุกคนค่ะสี่พันสามเดียวนะคะทุกคนกำไรสองพันสาม สองพันสี่เออก็ยังดีอยู่นะคะทุกคน อุ้ยคูณสิบโบเข้าโบเข้านั่นไงโอ้โหห้าห้าหกค่ะทุกคนคูณสิบซะด้วยโอ้โหสี่ห้าหกไม่ได้เอาเลยนะทุกคนพันเอ็ดค่ะสำหรับเปิดนี้ก็ดีงามอยู่นะคะถ้าเอาสี่ห้าหกด้วยนะคะเต็มเต็มบวกได้คำเดียวว่าเต็มเต็มแน่นอน มินิมินิมารอบนี้ก็ไม่ถึงห้าสิบเลยนะทุกคนก็ยังดีกว่าไม่จ่ายเลยนะคะทุกคนค่ะไปกันต่อลุ้นกันต่อเน้นสูงเลยนะคะจากสี่ห้าหกไปค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวไม่ทันเนาะเออยังดีอยู่นะคะที่แทงทันอยู่นะคะแต่ตะกี้ไม่ทันเลยนะทุกคนเสียดายอยู่นะคะมาค่ะหนึ่งสี่ห้าแล้วก็ได้สี่ห้าแล้วก็สี่ห้าหกไปด้วยนะคะทุกคนค่ะก็บวกมาอยู่นะจ๊ะทุกคน ห้าพันแปด นะคะทุกคนค่ะทุน สองพัน ก็กำไร สามพันแปดร้อย เลยนะคะทุกคนค่ะก็ว่าไม่ได้เลยนะคะทุกคนถ้าชวดอ่าเพราะว่าชวดไปอ่ะสี่ห้าหกด้วยนะคะทุกคนค่ะเนาะมันไม่งั้นก็ หกพัน เลยนะคะทุกคนค่ะเนาะใครอยากเล่นตามพิกัดใต้คอมเมนต์เลยนะคะไฮโลไทยแจ็คพอตนะคะภาคใหม่นะคะของค่ายคิงไมดันนะคะเพิ่งมีได้หนึ่งเดือนแล้วนะคะทุกคนค่ะเนาะใครยังไม่ลองก็รีบมาตามกันดูนะคะทุกคนค่ะเนาะมีอ่าโบนัสพิเศษสองรางวัลนะคะมินิกับแกรนนะคะทุกคนค่ะเนาะชอบแบบไหนก็เลือกเอานะคะภาคเก่าภาคแรกนะคะทุกคนแถมเขามีกิจกรรมไฮโลให้ร่วมสนุกด้วยนะคะใครสนใจก็พิกัดใต้คอมเมนต์ได้เลยหรือทักมาสอบถามได้ที่ แอท เอ เซ เก้าหนึ่งห้า มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะ